ภายหลังจากที่มีฝนตกในหลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของประเทศนะคะนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าจะต้องมีการบริหารจัดการน้ำที่ดีหลังน้ำในเขื่อนภูมิพลยังมีน้ำน้อยและเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะขณะที่วันนี้ระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดเชียงรายเพิ่มสูงขึ้นหลังเขื่อนจากประเทศจีนนั้นปล่อยน้ำลงมาค่ะ น้ำโขงที่ไหลผ่านที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายมีปริมาณเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้แม้ว่ายังไม่ถึงจุดวิกฤตแต่ว่ากระแสน้ำนั้นไหลแรงประกอบกับมีเศษไม้และท่อนไม้ไหลมาตามน้ำด้วยทำให้เรือข้ามฟากต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นและต้องชะลอความเร็วเพื่อป้องกันอันตรายซึ่งน้ำโขงที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นมีรายงานว่าเป็นผลมาจากเขื่อนของจีนปล่อยน้ำลงมา ส่วนน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายค่ะยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องประกอบกับกระแสน้ำได้ลดความแรงลงทำให้การขนส่งสินค้าทางเรือระหว่างไทยลาวที่ท่าเรือหายโศกกลับมาคึกคักและมีพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนทั่วไปมาใช้บริการมากขึ้น ส่วนที่ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนายปิติแก้วสลับศรีผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมหารือร่วมกับนายเสรีสุภลาทิตผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคและนายสราวุธทรงศิวิไลรองอธิบดีกรมทางหลวงเพื่อหาแนวทางป้องกันปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้ง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยระบุว่าน้ำเหนือที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่ได้มีการพร่องน้ำเข้าสู่คูคลองและแก้มลิงต่างๆเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงหน้าแล้งทั้งสำหรับการเกษตรและผลิตน้ำประปา ส่วนที่จังหวัดอ่างทองนะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังในพื้นที่ตำบลพงเพงอำเภอป่าโมกก็ร้องเรียนมาว่าได้รับความเดือดร้อนค่ะหลังจากที่มีฝนตกในหลายพื้นที่ทำให้ชาวบ้านนั้นต้องปล่อยน้ำในแปลงนาซึ่งมีสารเคมีที่ใช้ปราบศัตรูพืชลงสู่คูคลองก่อนไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาทำให้ปลาที่เลี้ยงไว้ตายจำนวนมาก จึงอยากขอให้เขื่อนเจ้าพระยานั้นปล่อยน้ำลงมาช่วยเพื่อขับน้ำเสียออกไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุแม้ที่ผ่านมานั้นจะมีฝนตกลงมาเติมน้ำในเขื่อนใหญ่แต่ก็ยังน่าเป็นห่วงก็คือน้ำในเขื่อนภูมิพลที่ยังมีปริมาณน้อยจึงต้องเร่งบริหารจัดการและต้องพึ่งแหล่งน้ำจากกลางทางและปลายทางพร้อมกับจะต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงที่ได้รับอิทธิพลมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเอลนีโญ